เก็บปกอครับเก็บปกอ เก็บปกอครับเกาลัก เกาลักอีสาน ไปต้ม แซ่บ ปกติมีแต่บางกินครับคนก็กินอยู่แต่ก่อน เมื่อเขาขี้ข้านหาเก็บ มันบ่มีครับแถวบ้านเนาะอะไรแถวมันจะมีแต่ทั้งเขาครับ ปกตินี่พวกบางมันจะไม่กินครับ สัตว์ป่า ไปต้มเกาลักดีๆนี่เองครับ เกาลักเกาลัก เกาลักกับเกาลัก เอาเลยตัวนี้ครับข้างในมันนี่ เกาลักอีสาน นี่คือ ครับเฮ็ดบ่ได้ก็เก็บบักกอปลาเนี่ยครับ อัลมอนด์อีสานครับ อัลมอนด์อีสาน กอปลา เดี๋ยวจะต้มดูครับ แซ่บตัวนี้ครับในบักกอนี่ ครับ บักกอ เดี๋ยวไปต้มให้เบิ่งครับอัลมอนด์อีสาน อัลมอนด์ฝรั่งก็กินดีกันฮะ ของบ้านเฮาผู้พานเก็บ ต้มแซ่บก็ยังได้ครับเดี๋ยวจะไปต้มให้เบิ่ง อัลมอนด์อีสาน เก็บเข้าไปเลยเยอะแยะ ของป่า ทำไม อัลมอนด์อีสาน มาหาเห็ดเก็บอัลมอนด์นี่แหละ แซ่บคือกันแน่นี่ โอ้ยหลายอยู่ คนบ่เก็บ คนเขาเก็บที่เห็ดครับผม สมัยเป็นเด็กน้อยผมบ่ได้กินมาประมาณสัก20 ปีแล้ว แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมมัน มันมากมันมาก ไปต้ม แกะเอาตัวนี้ครับเนี่ย แกะเอาตัวนี้ไปต้ม เอายังไงไปต้มครับ มันครับอัลมอนด์ครับอัลมอนด์ อัลมอนด์อีสานเลยครับนะครับ เกาลักเลยครับแต่คนจีนเกาลักนะครับ เกาลัก ฝรั่งอัลมอนด์คนจีน เกาลักครับเกาลัก กลัวไปเรื่อยๆ สวยแล้วครับเริ่มสวยแล้ว เห็นไหมแตกตาแล้วครับแตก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 ตา กลัวไปมากแตกครับเห็นไหมนี่มันแกะง่ายครับนี่เห็นไหมกินอย่างนี้เลย เนี่ยข้างในมัน เกาลัก มันต้องซื้อโลละ200-300บ้านเราก็มีเยอะแยะรสชาติอัลมอนด์ รสชาติอัลมอนด์เลยครับ เหมือนอัลมอนด์ดีๆเลย เกาลักอีสาน มะกอเห็นไหมครับมันแตกครับ มะกัวมากมันจะแตกครับเห็นไหมแตกแกะง่าย อัลมอนด์ได้เรียงครับ เกาลักได้เรียงรสชาติเกาลักเลยครับ เกาลักอีสาน ว่า แตกตัวมันแตกครับแกะง่ายเลย ง่ายเลย กับผมมานี่มาขัวเกาลักครับ เกาลักอีสาน อัลมอนด์อีสานเกาลักอีสาน เก็บมาเมื่อวานนะครับ มะกอ ของบ้านเฮาดีๆเองครับ ขัวสักหน่อยครับมันจะแตก แต่ขัวมันจะแตกมั้งครับ มันก็เกาลักดีๆเองครับรสชาติเลยเกาลักเลยครับ โอ้เกาลักกับอัลมอนด์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบ แต่ขัวมันจะแห้งครับแต่ขัวมันจะแห้งมันจะแตกออกมา ต้มแล้วไปขัวครับเดี๋ยวผมจะมาอยู่ แกะออก เปลือกก่อนครับอุปกรณ์ครับนี่อุปกรณ์เก็บมาว่านครับ มะกอนี่ครับ ทิมตัวนี้นี่ครับมันจะแตกนี่ครับ แต่ขัวมันจะแตกสิครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ขัวไปเรื่อยๆมันแห้งครับ กินครับกิน ที่การกินอัลมอนด์ มันแตกแล้วไง นี่ครับ เคยกินมาครับนี่ มันก็เกาลักดีเองครับ รสชาติเกาลักเลยเหรอครับ เหมือนเกาลักเลยอะรสชาติเกาลักเลยครับ ครับ เกาลักครับเกาลักอีสาน แข็งนิดนึงครับ แข็ง เนา ปกติบางมันอยู่บนเขาบางมันจะกินครับ บางกับหนูจะกินเป็นอาหาร แตกนะครับใช่ไหม แต่ขวดมันจะแตกสวยกว่านี้ครับมันจะแตกมาเกาลักดีๆครับ เหมือนเกาลักจีนนะครับ ข้างในเหมือนกันเลย กินยากนิดนึงครับ ของดีก็กินยากครับ ทีแล้วจะกิน ใช่ไหมครับ มันก็เกาลัก เหมือนเกาลักครับ อร่อย มันเลยนะเนี่ย แซ่บๆครับแซ่บ บ่ได้กินมาหลายปีแล้วครับเพราะว่าแถว พื้นราบเนี่ย มันเขาตัดเผาถ่านหมดแล้วครับเหลือแต่อยู่บนเขาครับผมต้นมัน ครับผม แซ่บๆแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสบายดี